ก็วันนี้นะคะเราก็ได้นักร้องหมอลำชื่อดังภาคอีสานวินนี่ศรีสะเกษนะคะได้มา present สินค้าตัวนี้ Resveratrol นะคะดรวีค่ะ ตรงนี้เนี่ยที่ต้องใส่แว่นเพราะจะถอยไวนะก็แนนทดลองเองนะคะ ก็ Resveratrol เนี่ยนะคะเขาก็มีสาร Resveratrol นะคะในการป้องกันโรคนะคะเราก็ทำจากผลไม้เบอร์รี่นะคะ แล้วก็นวัตกรรมนี่เราเป็นผงและอาจใส่แคปซูลค่ะ ตอนนี้แจกฟรีเยอะแล้วนะ ก็ขอขายบ้างนะคะ Resveratrol ดรวีค่ะ ตอนนี้ซื้อ1แถม1ค่ะนะคะ แล้วก็เรามีแจกให้ทดลองแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ 085-939-9909 ค่ะ 089-011-3444 Resveratrol สเต็มเซลล์ผลไม้สด by Nancy ซื้อ1แถม1จ้า เดี๋ยวใส่แว่นก่อนเพื่อความเป็นวัยรุ่น อีกี้เธอเป็นสกอย Resveratrol 14 ครั้ง โอเค บ๊ายบาย